สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนนะครับที่กำลังจะทำใบงานที่เก้านะครับเรื่องการลบจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ และการลบจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวก ฟังชื่อบางคนงงไปแล้วนะครับไม่ต้องงงครับเรื่องนี้ง่ายมากๆครับง่ายมากครับมาดูตัวอย่างครับ เขาบอกว่าให้ใช้หลักการของการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบเนี่ยครับครูเขียนมาให้แล้วนะครับนักเรียนก็เรียนมาแล้วใช่ไหมครับ ก็คือการลบเนี่ยก็คือเอาตัวตั้งลบตัวลบถูกไหมนี่คือปกติเนาะ มันจะเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบอ่าตัวตั้งตรงนี้ที่ครูขีดไว้เนี่ยคือตัวไหนครับมันคือแปดนะครับลบก็คือเครื่องหมายลบตรงนี้ นะ ส่วนตัวลบคืออะไรครับตัวลบก็คือลบยี่สิบ เห็นไหมเท่ากับครับเท่ากับเรียงไปเลยนะครับเท่ากับตัวตั้งอ่าตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งก็คือตัวไหน ตัวนี้แปดตัวเดิมเห็นไหม ตัวตั้งบวก จำนวนตรงข้ามของตัวลบตัวลบคือลบยี่สิบใช่ไหมจำนวนตรงข้ามของลบยี่สิบก็คือ ยี่สิบนั่นเองอ่า ถ้าเอาตามหลักการบางทีคิดตามหลักการเนี่ยบางทีนักเรียนบางคนสับสนเพราะฉะนั้นเอาตามวิธีของครูแล้วกัน ครูจะบอกนักเรียนว่า เวลานักเรียนเจอเครื่องหมายลบอยู่ติดกันแบบนี้โดยไม่มีตัวเลขมาคั่นกลางเนี่ย นะครับ ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกได้เลย โอเคไหมแค่นี้ครับหลักการ เนาะมาดูข้อแรกครับ จะได้ไปแบบเร็วๆดูข้อแรกเลยครับข้อแรกคือเห็นไหมอย่างที่ครูบอกลบเจอลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกไปเลยครับสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เนี่ยครับเหมือนบวกปกติเลยครับนักเรียนครับ ไม่งงแล้วเนาะทีนี้ยาวเลยครับคราวนี้ สองลบเจอลบเป็นบวกครับ เจ็ดเนาะ ทุกคนบวกเอาเองนะครับบวกตามครูไปเลย ลบจะลบเป็นบวกนะครับ เก้า ข้อนี้เก้าบวก สอง สิบเอ็ดเห็นไหมสรุปก็กลายเป็นการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกเฉยเลยนะครับ อ่า ที่มามันก็มาจากหลักการตัวนี้แหละ อันนี้สิบลบจะลบเป็นบวกนะครับได้สิบสาม อันนี้ก็สิบสอง ลบลบเป็นบวก ได้สิบเจ็ดนะครับ สิบห้าลบลบเป็นบวกนะครับ บวกกันได้ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด ลบจะลบเป็นบวกสามสิบห้า แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามทดหนึ่ง สองบวกสามเป็นห้าทดหนึ่งเป็นหก ห้าสิบหกลบจะลบ เป็นบวกนะครับลบเจอลบเป็นบวก เจ็ดสิบห้าเนาะอันนี้ หกบวกห้า สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง ห้าบวกเจ็ด สิบสองทดหนึ่งเป็นสิบสามโอเค ข้อที่สิบครับข้อสุดท้าย แปดสิบหก นะครับลบจะลบเป็นบวกรับเจ็ดสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่ หกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แปด เจ็ดสิบห้าเนาะแปดบวกกับเจ็ดทดหนึ่งเป็นสิบหกโอเค เห็นไหมครับสิบข้อแป๊บเดียวนะครับถ้าเราเข้าใจมาดูด้านล่างครับทีนี้ กรณีด้านบนกับด้านล่างเนี่ยไม่เหมือนกันนะนักเรียนนะ มันมีลบกับลบก็จริงครับแต่เครื่องหมายลบมันไม่ได้อยู่ติดกันครับคราวนี้ เห็นไหมครับมันแยกกันอยู่มันมีตัวเลขคั่นนะใช้หลักการนั้นไม่ได้แล้วนะครับแต่เรายังคงใช้หลักการ ที่เขาให้มาก็คือตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบได้อ่าทีนี้มาแยกครับ ตัวตั้ง ตัวลบอ่า มันเท่ากับอะไรครับเท่ากับ ตัวตั้ง บวกกับจำนวนตรงข้ามของตัวลบคือสามใช่ไหมจำนวนตรงข้ามของสามคือ ลบสาม เห็นไหมครับสุดท้ายรูปเนี้ยไอไอตัวเนี้ย มันก็คือการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนั่นเองครับเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆครับเมื่อนักเรียนเจอโจทย์แบบเนี้ย นะ เมื่อนักเรียนเจอโจทย์แบบนี้เมื่อไหร่ ให้นักเรียนนำตัวเลขมารวมกันเลยครับ เห็นไหมข้อนี้สุดท้ายมันตอบเท่าไหร่ครับลบแปดเท่ากันนะครับอันเนี้ยมันก็คือหนี้ก้อนที่หนึ่ง บวกกับหนี้ก้อนที่ สอง นะบวกกับหนี้ก้อนที่สองได้เป็นหนี้ก้อนที่สามก็คือหนี้ก้อนโตครับ ก็คือลบแปดนะครับห้าบวกสามเป็นแปดตอบติดลบเนี่ยครับเราเรียนมาแล้วนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นข้อแรก ตอบอะไรครับนักเรียนครับเพราะฉะนั้นข้อแรกตอบเท่าไหร่เอ่ย อ่ะเอาตัวเลขมาบวกกันครับนักเรียนครับเอาตัวเลขมาบวกกันแปดบวกห้าได้ สิบสามเนาะตอบลบสิบสามแค่นี้เองครับ ตอบติดลบหมดเลยครับพวกนี้ ติดลบหมดเลยเห็นไหม มีแต่หนี้ทั้งนั้นเลยครับไม่มีตัวไหนเป็นบวกเลยนะครับมีแต่หนี้เพราะฉะนั้น ก็แค่เอาตัวเลขมารวมกันครับอันนี้ได้ยี่ลบลบยี่สิบห้าเนาะ ข้อนี้ล่ะ ได้ลบ สี่อะไรสี่สิบหก นะครับ แล้วข้อนี้ล่ะ อ่ามาดูข้อเจ็ดครับครูไม่ได้ทำเรียงข้อนะ มาดูข้อเจ็ดครับ ยี่สิบสี่ บวกกับสี่สิบเก้าครับได้เจ็ดสิบสามเนาะ เรารู้แล้วแหละว่ามันติดลบเนาะเราก็แค่มีหน้าที่แค่เอาตัวเลขมาบวกกันเฉยๆ นะครับ อันนี้ก็สิบสอง บวกเจ็ดได้สิบเก้านะครับ นี่อันนี้บวกกันได้สามสิบ สี่สิบเนาะ อ่าอันนี้บวกกันได้สี่สิบแล้วห้าสิบเจ็ด นะครับอันนี้ก็ได้แปดสิบ เก้าสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับแค่นี้เองครับง่ายๆอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ครูก็มีเรื่องที่จะมาสอนนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครถูกใจสำหรับการสอนของครูนะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ